เฮงเฮง101รถบ้านพรีเซนต์ โตโยต้า Camry 2004 รถหรู ราคาป้ายแดงเป็นล้าน รถใหญ่หรูหราระดับผู้บริหาร สวยจัดล้อแม็กสไตล์ VIP ขับหล่อพร้อมออกงาน ราคาพิเศษต่อรองได้ครับ ออปชั่นเพียบ Airbag ABS แอร์ออโต้ ภายในเบาะหนังสีครีม นุ่ม นั่งสบาย นอนก็ได้ ห้องโดยสารกว้างขวาง พร้อมแอร์หลังเย็นทั่วถึง เบาะสะอาดไร้รอยขีดข่วน เครื่องยนต์ vvt-i 2.4 ลิตร แรงจัด กระชากติดเบาะ คานหน้าสวย เดิมกริบ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับ ท้ายสุดเชิญรับชมรีวิวทดลองขับได้เลยครับ